ดำนะครับ อันนี้นะ น่าจะเป็นหมอสีหรือหมอเทศเนี่ยที่เขาเรียกกันนะ คางดำของแท้ครับผม เนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับแก้มดำๆเนี่ยของแท้เนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมนักตกปลาพาแซบครับผมวันนี้ผมจะออกมาตกปลาครับผม แต่วันนี้จะพิเศษหน่อยเราจะมาตกปลาหมอคางดำกันครับผมปลาที่กำลังเป็นกระแสมาแรงตอนนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากนะครับผม ก็คือบ่อข้างหลังผมนี่เลยครับผม บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อปลารวมนะเพื่อนๆนะ แต่หมอคางดำยังไงก็มีแน่นอนผมว่าผมก็จะใช้เหยื่อเป็นเหยื่อกุ้งนะครับบ่อนี้ก็จะมีปลาปลาช่อน ปลาตะเพียน แล้วก็ปลายี่สกแล้วก็มีหมอไทยด้วย แล้วก็หมอเทศ และที่สำคัญ ก็จะมีไอ้นั่นด้วย ที่เขาบอกว่าเป็นปลาเอเลี่ยนสปีชีส์ นั่นก็คือปลาหมอคางดำ เดี๋ยวถ้าผมตกได้ผมจะเอาไปทำเมนูครับผมวันนี้เรามาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวมันไหมไอ้หมอคางดำแต่ผมว่ามีแน่นอนครับผม เพื่อนๆก็รอติดตามชมนะครับว่าผมจะได้กี่ตัว แล้วผมจะเอาไปทำเมนูอะไร เหยื่อที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเหยื่อกุ้งนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับเป็นเหยื่อกุ้งแช่แข็ง เนี่ย แช่ฟิตไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วไม่รู้นี่ ยี่สิบบาทครับผมซื้อมายี่สิบบาท แล้วก็ผมอ่อยไปด้วยขนมปังนิดหน่อยครับผม วันนี้ผมจะตกเป็นคันชิงหลิวนะครับเพื่อนนี่ใช้ทุ่นเด้อ ตกทุ่นตกทุ่นคันชิงหลิวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเจอไหมเอ็ด หมอคางดำที่ว่า เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม หมายแรก เหยื่อกุ้ง กุ้งก็มีกลิ่นแล้วเหม็นๆ ตามล่าปลาเอเลี่ยนสปีชีส์สักหน่อย เป็นไง กระแสแรงเหลือเกิน มา หมายแรก เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นปลาอะไรไม้แรกเนี่ย คางดำหรือเปล่ามาลุ้นกันครับผม มีสิทธิ์มีสิทธิ์ นี่เจอตัวมันแล้ว ตัวแรกมันก็มาเลยครับนี่ คางดำของแท้ครับผม เนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับแก้มดำๆเนี่ยของแท้เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเมนู ตัวแรกก็เจอเลยครับ ให้สังเกตที่แก้มเขานะครับผมเนี่ยจะมีจุดดำๆอยู่ ปลาสปีชีส์ เดี๋ยวเจอผมแน่นอน เจอหมอไทยครับผม <laughs> ตามล่าหมอคางดำเจอหมอไทย หมอไทยตัวใหญ่นั่น แต่ผมจะปล่อยครับ เพราะเป้าหมายของผมคือไอ้คางดำ ปล่อยหมอไทยไป เจอหมอไทยอีกแล้ว โอ้หมอไทยตัวใหญ่ ล่าคางดำเจอหมอไทยตัวที่สองแต่ตัวนี้ตัวใหญ่มีไข่ด้วย เดี๋ยวเอาครับผมตัวนี้ ไอ้คางดำไม่มา ไอ้ไทยก็เอาครับผมตัวนี้น่าจะไข่ด้วย เก็บครับ นี่มาเจอปลาหมอเทศครับผมนี่ อันนี้น่าจะเป็นหมอเทศหรือเปล่า ไม่ใช่คางดำนะครับอันนี้นะ น่าจะเป็นหมอสีหรือหมอเทศเนี่ยที่เขาเรียกกันนะแต่ตอนนี้คางดำผมเจอไปตัวเดียว <laughs> นอกนั้นก็เจอเนี่ย ไอ้หมอเทศนี่หมอสีนี่แหละแล้วก็ปลาหมอไทยเจอเยอะไม่รู้จะได้คางดำถึงสิบตัวไหมครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม สรุปแล้วปลาปลาไม่กินเหยื่อกุ้งครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นขนมปังดูสิเผื่อมันจะมีตัว เปลี่ยนตกปลาตะเพียนด้วยขนมปัง ลองดูครับผมนี่ เหยื่อขนมปัง ปลาตะเพียนไปล่าดีกว่าดูท่าแล้วหมอ หมอคางดำไม่กินกุ้ง มา เปลี่ยนเหยื่อหน่อยสิกุ้งไม่เอาเลยเททิ้งหมดแล้ว ซื้อมายี่สิบบาทเททิ้งไปหมดแล้วกุ้งผมโมโห ลองใช้ขนมปังดูครับ โอ้ แล้ว แล้ว เรียนไหมอ้าว เฮ้ย เจอไอ้คางดำครับผม ใช่ไหมใช่ใช่ เจอไอ้คางดำอีกตัวครับนี่ ให้สังเกตดูที่แก้มเขานะครับผมจะมีจุดดำๆเนี่ย แต่บางตัวจะเห็นชัดบางตัวจะเห็นไม่ชัดนะครับนี่ของแท้ของแท้คางดำของแท้ บางตัวจะชัดบางตัวก็จะไม่ชัดครับผม ตะเพียนเนี่ยนวลเลยนี่ อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ โอ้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  ตะเพียนนิสัย ที่ช้อนก็ไม่มี โอ้ยตะเพียนครับผม ตะเพียนใสสวย แรงดีจัด โอ้เยี่ยวแตกใส่ขางเกงผม เยี่ยวปลาโดนขางเกง สวัสดีครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานกันบ่หมานบ่หมานพี่น้อง โครงการว่ามาตกปลาหมอคางดำไปเฮ็ดแนวกินมานี่ ได้ปลาหมอคางดำอยู่ตัวหนึ่งนี่แหละครับ <laughs> ส่วนนั้นน่ะ ส่วนนี่เป็นหมอไทย หมอประเทศไทยนี่แหละนี่หมอท้องถิ่นนี่แหละ แม่ใหญ่ๆอยู่สามสี่ตัวแต่ก็มีหมอเทศสองตัวตะเพียนสองตัวครับผม มาหมานครับผมทริปนี้ ว่าที่เอาหมอคางดำไปเฮ็ดเมนูเด็ดเนี่ยก็บ่ได้ได้ตัวเดียว โอเคครับผมบ๊ายบาย